สวัสดีค่ะ วันนี้ Modjiw พาตลอนมาใน occasion พิเศษนะคะ มาใน occasion พิเศษก็คือ จะมา farewell เพื่อนเราคนหนึ่งในแก๊ง Korea Trip ของเรานะคะ นั่นก็คือบาร์บิดนะคะ ตอนนี้เพื่อนๆก็คือ
อย่าลงนะ
นี่ยัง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 ไม่รู้ก็คือมีเพื่อนนะคะ อีกคนหนึ่งนะคะ ก็ where you going?
I'm going to Australia.
นี่นางจะไปขุดทองนะคะ
หรือจะโดนขูด
ก็เพื่อนที่ร่วมแสดงความยินดีก็จะมี อนาคตคนที่เป็นใหญ่เป็นโตนะคะ
เอ อ
แล้วก็หนิงนะคะ หัวหน้าแม่บ้าน <laughs> วิตัดผมใหม่บ๊อบเท แล้วก็เพื่อนนะคะ เพื่อนอนาตวันนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันนะคะ อ่ะทำคอนเทนต์เมกะบางนาแล้วหนึ่ง ตอนนี้มีสมาชิกใหม่มาเพิ่มนะคะ ก็คือน้องนุกกี้ นี่ก็คือ
เพราะว่าเขาจะห่วง
การ reunion DARK KOREA ที่แท้ true นะคะทุกคน ว้าวหกคน DARK KOREA
DARK Korea แบบ original
DARK KOREA original trip นะคะ dark ที่ไม่ได้แปลว่าด้านมืดนะคะ แปลว่า น้ำ dark ที่แปลว่าหน้ามืดค่ะ เออ นั่นแหละ ก็เลยเดี๋ยวเรารออาหารกันอยู่นะตอนนี้
Dark Dark ที่แปลว่ากลางคืน
ใช่ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
ที่ On the Table ครับ
นี่ เพราะว่าเดี๋ยวบาสจะไม่ได้ทานแล้วนะ ก็เลยต้องพาบาสมาทานก่อนนะคะ
รู้สึกซึ้งใจมากเลยที่ทุกคนมา
อุ้ยทำไมบาสดูหล่อจังเลย อุ้ยบาสดูมีความเป็น international นะ
อุ้ยดูอินเตอร์ไหม
พออยู่ในกล้องหน้าบาสดูเป็นมีความเป็นออสซี่แล้วเบาๆนะ
อุ้ยเราไป
เฮ้ยปังนะ ปังอยู่ปังอุ้ยบาสจริง
I got my head out the sunroof. I'm blasting our favorite.
เนเน่ตอนนี้เราอยู่ไหนคะ
เวนแดน
เน่แปลว่ามีโมเมนต์แล้วเออยังไงต่อคะทานอะไรคะวันนี้
วัฟเฟิล
ว้าวตายแล้วจะไปออสกับเพื่อนอีกคนนึงเหรอ อันนี้เราก็กินข้าวแล้วก็ต้องกินหวานนะทุกคนก็คือ พาน้องมามากิน Swensen's นะคะ
มื้อสุดท้ายก่อนไปดี
ก่อนไปได้ดีได้ดี
อร่อยมากครับ
อะไรนะ
อร่อยมาก
อาหารไทยอาหารไทย อันนี้คุณแม่นะคะ แม่ใหญ่พามา อุ๊ย มีหนุ่งหนิงให้การ์ด
น่ารักไหมครับ
น่ารักมากเลยการ์ดจากหนุ่งหนิงนะ ไหนไหน ดู
I love you.
I love you ไหนเขียนว่าอะไร
เจนเจน
โอ้อุ๊ย ดูสิซึ้งใจ เป็นแค่ครอบครัวจะมาโลนอีกเหรอ เป็นแค่ครอบครัวหนึ่งจุ๊บจุ๊บบ้าทีนึงสิ
ก็เราเก็บวัน
ไหนของขวัญน่ะ คู่จิ้นนะคู่จิ้น
อันนี้เป็นเอาไว้ไปเป็นเด็กออสต้องมีกระเป๋านี้นะครับ
ใช่
เป็น backpack
ได้ด้วยนะ
เห็นไหมมีประโยชน์เอาได้ใช้จริง
เอาไว้ให้ซับน้ำตาเหรอ วันนี้หนุ่งหนิงก็มารับ ชุดตรวจโควิดฟรีนะคะที่ บูธ รักษาสิทธิ์ไทยชนะ
เป๋าตัง
แอปเป่าตังนะ2 อันนะคะ
ไปตรวจแล้วก็เดี๋ยว
อันนี้คือ item
ได้ 2 อันเหมือนกันครับได้โดนัท2 อัน
ที่เตรียมตัวสำหรับการไปออสก็คือเผื่อขี้ไม่ออก
ใช่
มันคือ
ขี้วันละ5 รอบ
ปังมาก นี่โดนัทหรือยาถ่าย ส่วนเพื่อนคนนี้ล่ะรับอะไรคะไม่รับจับโปเกมอน
นี่นะคะเราก็รำลึกธีม Korean กันนะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายสติกเกอร์
ตู้สติกเกอร์ตามสไตล์เด็กยุค90
เราก็เลี้ยงส่งพี่บาสนะคะ พี่บาสรีบถ่ายเลย
ฉันเข้าด้วย
ต้องถอดแมสไหม
โอ้ยอีมดมึงบังกูแล้วเนี่ย
เดี๋ยวไม่ต้องหน้าสองหลังสามอย่างนี้
บามอะไรเฮีย
ต้องถอดแมสไหม
เดี๋ยวก่อนก่อนที่ทุกคนจะถ่าย
เดี๋ยวไม่ต้องหน้าสองหลังสามอย่างนี้
บามอะไรเฮีย
และนี่ก็คือความวุ่นวายที่เกิดขึ้นเมื่อกี้นะคะไหน center
center คือคนนี้ครับคนนี้
ไม่ปากแดงสุดอะไรสุด ใคร
คนนี้ก็คือเด่นสุด
farewell ใคร
คนนี้ก็คือแย่งซีนสุด
นางจะเดบิวต์ไงนางจะเดบิวต์
ก็มึงดันกูไปข้างหน้า
อะไรก็เพื่อนก็อยากให้เพื่อนเป็นตัว
กูอยู่
main น่ะ
ตัวเมนหน้าบานขนาดตัวเมนเลยล่ะ
ไหนทำท่าดีไอ้ยะ เอนี่ สุดท้ายนี้นะคะอยากจะบอกเพื่อนว่าถ้าไปได้ดิบได้ดีก็อย่าลืมเพื่อนนะคะ ขอให้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไปเป็นลู่ทางให้เพื่อนได้ประสบความสำเร็จด้วยนะคะหมายถึงว่า ไอ้ไม่ใหญ่สั่งเสียดีไม่ใหญ่
ขอให้น้องมีความสุขมีความเจริญนะคะขอให้ได้ผัวเยอะ
อุ้ย
แล้วก็ขอให้เพื่อนมาร์ทไม่ลืมเพื่อนนะถ้ามีแบบอะไรดีๆก็แนะนำนำเสนอด้วย
ส่งมาให้พี่ด้วยนะน้องชาย
อ้าว farewell
เอารูปสติกเกอร์
ขอให้พี่บาสประสบความสำเร็จนะคะได้ผัวอย่างที่ตั้งใจ
อ้าวน้องสาว
ขอให้พี่บาสปังปังเฮงเฮงขายดิบขายดีลงเครื่องปุ๊บได้เลย
แลนด้วยแล้วก็โชว์รูปเมื่อกี้โชว์รูปที่เราเพิ่งถ่ายกันนะ
แล้ว ถามเขาว่า which one
Yeah you choose <laughs> โอเคเดี๋ยวเราก็จะแยกย้ายกันกลับบ้านเนาะ
which one
กูยังไม่ได้อวยเลยไหม
โอ้
กูยังไม่ได้อวยเลยไหม
เฮ้ยอันนี้ไม่ได้ตั้งใจ
ถ้าเจอแฟนก็ขอให้เพื่อนด้วยนะขอสองคิดถึงเพื่อนด้วยเพื่อนอยากได้ผัวต่างชาติด้วย
อุ้ย
อ๋อก็คือ
ไปถึงชาติหน้า
ไม่เพื่อน
แรงมาก
แฟนของเนเน่เป็น on the other nation what nation
Imagination
imagination
เรียนแบบ TikTok หรอ
โอเค bye bye ทุกคน เดี๋ยวส่งบาสแค่นี้นะ แล้วก็ขอให้บาสแบบ Happy life in Melbourne. Good luck, goodbye, and
บาย
don't forget our Dark Korea.
ไม่ลืม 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 เย้
So when I say stop, I mean it, I mean it. 사랑이라는 word, I mean it, I mean it. 난 다른 말은 필요 없는 girl. Girl, it's only you.